หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที ก็รอมาแล้วตั้งหลายปี ไม่เห็นจะมีสักคน
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจะเอ่อหาพื้นที่ไว้สำหรับสร้างร้านค้า เอ็น พี ซี นะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเอ่อ pickaxe pickaxe อ่าเอา pickaxe ออกมาก่อน เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปขุดเพชรก่อนนะ ผมก็ได้เจอเอ่อเพชรเยอะอยู่นะครับ ด้านล่างนี้ยังไม่ได้ขุด เดี๋ยวขอลงไปขุดก่อน โอเค ลงทางนี้นะครับ นี่ ลึกอยู่ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวลงมาขุดเพชรแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ใกล้จะถึงแล้ว โอเค อ่า ตรงนี้เดี๋ยวขอขุดก่อนปึ๊บ อ่ะ โอเค สิบเอ็ดก้อน อ่ะ นี่ ปึ๊บ โอเค ยี่สิบสองละ อ่า มาขุดด้านหน้านี้ก่อน ปึ๊บ นี่ นี่ โอเค สามสิบสี่แล้ว อ่า ขุดทองไปด้วยเลยแล้วกันนะปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ทางนี้ นะครับ ตรงไปยาวๆเลยนะ ทางนี้ แล้วมันก็จะไปทะลุถ้ำตรงไหนไม่รู้ อ่า ไม่น่าใช่ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ อ่า เพชร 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 นี่ โอเค ขอขุดเพชรก่อน ปึ๊บ อ่ะ เพชรน่าจะหมดละนับ ทางนี้ผม อืม ไม่ค่อยอยากไปเลยนะครับ ตรงนี้ อ่า เห็นอะไรไหม นั่นแหละนะครับ ข้ามกำแพงนี้ไปก็คือเจอเลยนะครับ เนี่ย ขึ้น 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 ปึ๊บ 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 อ่ะ เนี่ย อือหือ เอาไว้เรามีชุดเกราะดีๆก่อนนะ ค่อยมาสำรวจตรงนี้ สำรวจตอนนี้ก็คงอันตรายเกินไปนะครับ เดี๋ยวกลับก่อนดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ อันตราย อันตราย เดี๋ยวกลับไปด้านบนเลยดีกว่านะ เราก็ได้เพชรมา สี่สิบ เม็ดนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันด้านบนเลยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เราไปขุดเพชรมาที่เรียบร้อยละ เดี๋ยวเก็บเพชรไว้ก่อนนะครับ เก็บทองไว้ด้วย โอเค ประมาณนี้ อ่ะ เอ้ย เดี๋ยวก่อน เอาเพชรมานิดนึง เราจะทำ เอ่อ ที่ขุดดินนะครับ นี่ ปึ๊บ โอเค เพราะว่าเราจะไปหาพื้นที่สำหรับสร้างร้านค้าให้ เอ็น พี ซี นะครับ อ่ะ อ่า ดิน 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 นี่ เอาดินออกมาสักประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเค เราจะสร้างร้านค้าไว้ตรงไหนดีนะครับ เดี๋ยวขอเดินมาดูด้านหลังบ้านตรงนี้ก็แล้วกัน อืม นี่ ทางนี้ น่าจะโล่งอยู่นะ ตรงนี้ อ่า โอเค อืม ไม่ดีกว่า เดี๋ยวไปอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะ ต้องหาที่ราบนะ เอาไว้สำหรับ เอ่อ สร้างร้านค้าให้ เอ็น พี ซี นะครับ หรือว่าสร้างบนเขาดี อืม ไม่ดีกว่านะครับ มันสูงเกินไปนะครับ สร้างบนเขา อืม หาที่ราบนี่แหละดีแล้ว อืม อืม แถวนี้ นึกว่าเป็นถ้ำ อ่ะ ลองเดินมาแถวนี้ก็แล้วกันนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ตรงนี้น่าจะดีอยู่นะ นี่ อ่า สร้างร้านค้าตรงนี้น่าจะดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องขุดดินตรงนี้ออกให้หมดเลยนะครับ มาเดี๋ยวเริ่มขุดกันเลยดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า ขุดมา อ่ะ ขุดถึง เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ก็แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ โอเค นี่ โอเค ประมาณนี้ ขุดออกให้หมดเลยนะ ดินตรงนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวกลับมาตอนขุดเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ครับ ก็หลังจากที่เราขุดดินตรงนี้ออกหมดที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมา เอ่อ ถมดินตรงนี้นะครับ ที่มันระดับต่ำเกินตรงนี้นะครับ นี่ เราก็จะถมดินให้มันเท่าๆกันนะครับ ปึ๊บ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  อ่า นี่ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เดี๋ยวขอทุบหญ้าตรงนี้ออกก่อนนะ มันเกะกะ ทุบหญ้าออก โอเค ปึ๊บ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  อ่ะ นี่ อ่า เราจะถมถึงตรงไหนดี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวขอถมตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อ่ะ ทุบดอกไม้ออก นี่ ปึ๊บปึ๊บ ร้านค้า เราจะสร้างตรงนี้นะครับ อืม เดี๋ยวขยายเพิ่มอีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับ นี่ ทุบหญ้าตรงนี้ออกให้หมด อ่ะ นี่ ถม ถม ถมดินออก นี่ วางไปนะครับ ปึ๊บ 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 โอเค อ่ะ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอ่อ ด้านข้างตรงนี้บ้างนะครับ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ทุบหญ้าออก ปึ๊บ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  โอเค นี่ อ่ะ แค่นี้น่าจะพอแล้วมั้งนะครับ อ่ะ อีกนิดนึงก็ได้นะครับ อีกนิดนึง อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ พื้นที่สำหรับสร้าง เอ่อ ร้านค้า เอ็น พี ซี ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาสร้างในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรามาสร้าง เอ่อ ร้านค้า เอ็ม ซี คลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับ โอเค บ๊ายบายนะครับ ไว้เจอกัน